สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแน่ เฟซบุ๊กเตรียมฟ้องรัฐบาลไทย หลังบังคับให้ปิดกลุ่มวิจารณ์สถาบันหลัก แถลงการณ์ของเฟซบุ๊กระบุ เตรียมดำเนินการทางกฎหมาย หลังถูกรัฐบาลไทยบังคับ ปิดกลุ่มพูดคุยเรื่องสถาบัน ชี้ขัดกับหลักสิทธิมนุษยชน และกระทบต่อการแสดงความเห็นอย่างเสรีภาพสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าวันที่ 24 สิงหาคม เฟซบุ๊กได้จำกัดการเข้าถึงกลุ่ม เฟซบุ๊กชื่อ รอยัลลิสต์มาร์เก็ตเพลส แล้วสำหรับคนที่อยู่ในประเทศไทย หลังจากที่ทางรัฐบาลไทยข่มขู่ว่าจะใช้มาตรการทางกฎหมายจัดการกับแพลตฟอร์มของ เฟซบุ๊ก เพราะไม่ยอมลบเนื้อหาในกลุ่มดังกล่าวที่มีสมาชิกมากถึง 1 ล้านคนและมีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงสถาบันอย่างไม่เหมาะสม ทางด้าน เฟซบุ๊ก ออกมาแถลงระบุว่าทางบริษัทเตรียมดำเนินการทางกฎหมายกับรัฐบาลไทยหลังจากตรวจสอบพบว่า เฟซบุ๊ก ถูกบังคับให้จำกัดเนื้อหาและปิดการเข้าถึงข้อมูลของผู้ใช้ในประเทศไทยกับกลุ่ม รอยัลลิสต์มาร์เก็ตเพลส ที่ทางรัฐบาลไทยเห็นว่ากลุ่มดังกล่าวกระทำการผิดกฎหมายแถลงการณ์ของ เฟซบุ๊ก ระบุว่าหลังจากที่ตรวจสอบอย่างรอบคอบ เฟซบุ๊ก พบว่าทางบริษัทถูกบังคับให้จำกัดการเข้าถึงเนื้อหาที่รัฐบาลไทยเห็นว่าผิดกฎหมายซึ่งทาง เฟซบุ๊ก ได้อ้างอิงถึงการตัดสินใจการปิดกั้นการเข้าถึงกลุ่ม รอยัลลิสต์มาร์เก็ตเพลส ในประเทศไทยที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมา เฟซบุ๊ก ได้รับแรงกดดันจากทางรัฐบาลไทยให้จำกัดการแสดงออกทางการเมืองบางประเภทในไทยโดยรัฐบาลไทยออกมาขู่ว่าจะมีการดำเนินคดีอาญากับตัวแทน เฟซบุ๊ก ในไทยหากไม่มีการจัดการโฆษกของ เฟซบุ๊ก กล่าว เฟซบุ๊ก ระบุว่าปัจจุบันทางบริษัทกำลังพิจารณาเตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายกับทางรัฐบาลไทยโดยชี้ว่าคำร้องขอของรัฐบาลไทยขัดกับหลักกฎหมายสิทธิมนุษยชนและส่งผลต่อความสามารถในการแสดงความคิดเห็นของประชาชนโฆษกของ เฟซบุ๊ก กล่าวกับสำนักข่าว CNN ว่า เฟซบุ๊ก ทำงานเพื่อปกป้องและคุ้มครองสิทธิผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตทุกคนและกำลังเตรียมการดำเนินกฎหมายกับคำร้องขอนี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice TV อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ